เลี้ยงหนูเป็นอาชีพเสริม เพิ่มเติมคือได้ขยายบ่อแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มีแนวมาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่าแหละครับผม มื้อนี้เว้าเรื่องโรงเรือนพี่น้อง โรงเรือนเลี้ยงหนูครับผม เอิ้นผู้บางคนว่าบ่มีเงินเฮ็ดโรงเรือนจั่งซี้นะครับ นี่ครับ โรงเรือนผมเนี่ยเฮ็ดเบิด 1,000 กว่าบาทพี่น้อง คือเสา เสาเป็นเสาเหล้าพี่น้อง เสาเหล้าเก่าครับผม ขอซื้อนำเขาเจ้ามา 500 บาทครับผม ไม้ที่มาใช้ก็เป็นไม้ยูคาครับผม ไม้ยูคานำไร่นำนา นำฮั้วนำสวนเฮาล่ะครับ ทีนี้สังกะสีก็เป็นสังกะสีเก่าแล้วพี่น้อง พอได้หลบแดดหลบฝน ส่องเห็นดาวแหน่จักหน่อย <laughs> ส่ำนี้ก็อยู่ได้แล้วพี่น้อง เลี้ยงหนู บ่ต้องไปลงทุนมากมายครับผม เพราะว่าเฮามันทุนน้อยเด้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้ ทุนน้อยแต่อยากเลี้ยงครับผม ซื้อเสา 500 เนาะพี่น้องเนาะ แล้วบัดนี้สังกะสีมันบ่พอครับผม เห็นบ่ครับ มีสังกะสีใหม่อีกสี่แผ่นครับผม สี่แผ่นก็ตกเป็นเงิน 900 กว่าบาทครับผม ก็มีเท่านี้แหละครับที่ได้ซื้อ อันนี้ก็เป็นไม้บง เนี่ยครับ ไม้ที่ตัดมาจากนี่แหละ จากกอนี่แหละครับ กระเบื้องก็เป็นกระเบื้องเก่านำเฮือนนำซานเฮานี่แหละพี่น้อง วัสดุเก่าๆ วัสดุเหลือใช้เฮาแหละครับ เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไม้ที่เอามาใช้เฮ็ดโรงเรือนจักหน่อยพี่น้อง โอ้ คือดูคักเนาะ นอนจนเปขาด เนี่ยครับ ไม้เป็นไม้บงเด้อพี่น้อง ไม้บง ลำมันเราก็เอามาเฮ็ดโรงเรียนแหละครับ หน่อมันก็เอามาให้อาหารหนู มันเกิดหลายเรากินบ่ไหวเราก็ แบ่งให้หนูนำครับผม อันนี้ก็เป็นไม้ยูคาครับผม อันนี้ก็เป็นกระเบื้องเก่า วัสดุเหลือใช้นำเรือนนำซานเราแหละครับผม นะครับ ยังอัน ฝาบ่อนี่คือกันครับผม เป็นวัสดุเหลือใช้ครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องเฮ็ดจักมื้ออยู่ครับ มื้อใดว่างๆก่อน เห็นดาวบ่พี่น้อง สังกะสี <laughs> มันก็ หัวแหน่นิดหน่อยครับผม ก็บ่เป็นหยัง ก็อยู่ได้ครับผม มันหัวแหน่เราก็ ปล่อยๆไปพี่น้อง เพราะว่าของเรามันบ่มีคุณภาพ คือของใหม่เขาเจ้าครับผม เราก็หาหยังไปปิดไปอุดแหน่ ตัวใดปิดบ่อยู่ก็ปล่อยมันครับผม <laughs> ต่อเติมไปหั้นก็เป็นไผ่หญ้าล่ะครับ หาเกี่ยวนำไร่นำนาเราล่ะครับ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ฟาร์มหนูต้นทุนงบ1,000กว่าบาทครับผม 1,400 1,500รวมทั้งซื้อตะปูซื้อหยังแหน่เนาะ เราทุนน้อยพี่น้อง ค่อยๆไปครับผม ส่วนพี่น้อง ที่ บ่มีไม้ยูคานำไร่นำนา เราก็หาซื้อ นำพี่นำน้องก็ได้ครับผม มันก็บ่แพงครับ ถ้าเราใช้เป็น โครงเหล็กหลังคา ดีๆเลย มันก็แพงครับผม เราต้นทุนน้อย เราก็เฮ็ดไปส่ำนี้ล่ะครับผม ส่วนพี่น้องที่ถามว่า เลี้ยงหนูกลางแจ้งได้บ่ เดี๋ยวคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปหน้าสิมาเว้าสู่กันฟังครับผม คลิปนี้เบิ่ง ฟาร์มหนู คนจนไปซะก่อนครับผม ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผมพี่น้อง ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจกันคือเก่าแหละครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ